สวัสดีค่ะเด็กๆ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในบทที่ 2 ชีวิตของพืชดอกค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของพืชดอกนั้นนะคะ คุณครูขอทบทวนนะคะ ในเรื่องที่เราเรียนไปชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชนั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆจำกันได้ไหมคะว่า ปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชนั้นมีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืช ปัจจัยแรกก็คือแสงนะคะ แสงแดดมีผลยังไงนะคะ พืชต้องการแสงแดดนะคะในนำมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารนะคะ สังเกตได้จากบริเวณสีเขียวของต้นพืชนะคะ เช่นบริเวณใบนะคะ บริเวณใบนะคะจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เพื่อนำไปสร้างอาหารในการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ถ้าต้นพืชไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะทำให้ต้นพืชเนี่ย มีสีเหลืองแล้วก็ตายได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ พืชต้องการน้ำนะคะ เมื่อน้ำลงไปอยู่ในดินนะคะ ก็จะละลายแร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ในดินนะคะทำให้รากพืชที่อยู่ในดินเนี่ยดูดนะคะแร่ธาตุต่างๆเหล่านั้นขึ้นไปนะคะนำอาหารเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงและก็สร้างอาหารนั่นเองค่ะ ถ้าพืชไม่ได้รับน้ำที่เพียงพอ ก็ทำให้ต้นพืชเหี่ยวเฉาและตายได้ค่ะ ต่อมานะคะ พืชต้องการอากาศ ทำไมพืชต้องการอากาศนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พืชต้องการอากาศนะคะ โดยเฉพาะบริเวณปากใบของพืชนะคะ บริเวณใบของพืชนะคะ ใต้ใบของพืชเนี่ยก็จะมีปากใบเล็กๆอยู่นะคะเด็กๆ ซึ่ง ปากใบเหล่านี้นะคะ ก็ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ก็คือพืชเนี่ยจะนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่อยู่ในอากาศของเราเนี่ยนำมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมานะคะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนนี้นะคะ เป็นปัจจัยสิ่งที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆในการดำรงชีวิตของสัตว์ต่างๆนะคะ คนและสัตว์ต่างๆต้องการแก๊สออกซิเจนนะคะนำมาใช้ในกระบวนการหายใจนั่นเองค่ะ ถ้าต้นพืชนะคะโลกของเราเนี่ยไม่มีอยู่เลยนะคะ หรือคนตัดไม้ทำลายป่าทั้งหมดเลยนะคะ ก็ทำให้โลกของเราเนี่ยมีแก๊สออกซิเจนในบรรยากาศที่น้อยมากนะคะ ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตนะคะไม่สามารถนำแก๊สออกซิเจนเนี่ยไปใช้ในการเจริญเติบโตหรือหายใจได้ ก็ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเนี่ยตายในที่สุดค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นธาตุอาหารนะคะ นอกเหนือจาก3ข้อที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุอาหารนะคะ เช่น พืชเนี่ย ก็ต้องการธาตุอาหารที่อยู่ในดินใช่ไหมคะ บางครั้งธาตุอาหารก็ไม่เพียงพอนะคะเด็กๆ ก็จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ซึ่งในปุ๋ยเนี่ยก็จะเป็น ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ และก็ปุ๋ยจาก มูลสัตว์นะคะ ก็จะมีแร่ธาตุต่างๆ เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยก็จะนำไปใช้ในการเจริญเติบโต ทำให้ต้นพืชแข็งแรง มีสีเขียว ลำต้นใหญ่เป็นต้นค่ะ ถ้าต้นพืชไม่ได้รับแร่ธาตุที่เหมาะสมนะคะหรือแร่ธาตุที่เพียงพอเนี่ยก็ทำให้ต้นพืชเนี่ยต้นแคระแกรนลำต้นบางนะคะ ไม่เจริญเติบโตนะคะ หรือเหี่ยวนะคะ หรือตายที่สุดค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพืชดอกกันเลยค่ะ สำหรับพืชดอกนะคะ เด็กๆก็จะมีแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นสีของดอกนะคะ บางชนิดเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ มีสีสันสวยงามนะคะ บางชนิดเนี่ยมีดอกขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และก็ขนาดเล็กค่ะ จากที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ดอกที่มีขนาดใหญ่ก็คือดอกทานตะวันนะคะ และดอกบัวค่ะ ดอกที่มีขนาดกลางนะคะก็คือดอกชบานะคะ มีสีสันสดใสนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบนี่จะมีกลิ่นหอมนะคะ ต่อมาดอกที่มีขนาดเล็กนะคะ เช่นดอกขจร ดอกเข็มค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูส่วนประกอบต่างๆนะคะของพืชดอกนะคะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ พืชดอกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเกสรเพศเมียนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุดของดอกนะคะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สีเหลืองๆที่อยู่ข้างๆเกสรเพศเมียนั้นเรียกว่าเกสรเพศผู้นะคะ เป็นส่วนประกอบที่อยู่ถัดจากกลีบดอกนะคะ มักมีหลายอันนะคะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลีบดอกนะคะ ซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีกลีบดอกสีสันที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อใช้ในการล่อแมลงนะคะ ในการผสมเกสรนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการหุ้มเกสรนะคะที่ มีเกสรอ่อนๆอยู่นะคะ บางชนิดเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อใช้ในการล่อแมลงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆจะเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะ มักจะมีสีเขียวทำหน้าที่ในการห่อหุ้มส่วนของดอกนะคะ ขณะที่ยังเป็นตุ่มๆอยู่เนี่ยเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นการปฏิสนธิของดอกนะคะเด็กๆ คุณครูนะคะจะซูมไปภายในดอกของพืชนะคะ ซึ่งภายในดอกนะคะก็จะเป็นลักษณะของ มีเกสรเพศเมียสีเขียวๆนะคะ แล้วก็มีเกสรเพศผู้สีส้มนะคะ ซึ่งเกสรเพศผู้เนี่ยก็จะมีหลายอันนะคะ เด็กๆ ภายด้านบนของเกสรเพศผู้เนี่ยก็จะมีละอองเรณูอยู่นะคะ เมื่อมีแมลงนะคะมาตอมมาจับหรือมีลมพัดนะคะละอองที่อยู่บนเกสรเพศผู้เนี่ยก็จะปลิวไปตกนะคะที่เกสรเพศเมียนะคะ ต่อมานะคะเมื่อละอองเรณูอยู่ด้านบนของเกสรเพศเมียแล้วนะคะ ก็จะงอกนะคะเด็กๆงอกมาตามท่อของเกสรเพศเมียนะคะ งอกมาเรื่อยๆนะคะ จนขั้นที่3นะคะ จนถึงละอองเรณูนะคะ งอกเป็นหลอดยาวนะคะ เข้าไปผสมกับรังไข่เกิดการปฏิสนธิขึ้นค่ะ นะคะ สังเกตนะคะเด็กๆรังไข่เนี่ยจะเป็นสีเหลือง3อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นหลังจากการปฏิสนธิเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ กลีบดอกนะคะจะเริ่มเหี่ยวแล้วก็ร่วงลงไปนะคะ จะเหลือไว้เฉพาะสีเขียวๆที่อยู่ด้านในดอกนะคะ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ สีเขียวนะคะรังไข่จะกลายไปเป็นผลนะคะ ผนังรังไข่นะคะ จะเจริญกลายไปเป็นเปลือกและก็เนื้อของผลไม้นะคะ และออวุลนะคะ จะเจริญกลายไปเป็นเมล็ดนะคะ ซึ่งภายในเมล็ดเนี่ยจะเก็บสะสมอาหารไว้นะคะ เพื่อใช้ในการงอกของต้นอ่อนนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตต่อไปค่ะ
วัฏจักรหมายถึงช่วงเวลาของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้น และดำเนินติดต่อกันไปจนจบ และมาพบที่จุดเริ่มต้นอีก พืชที่มีดอกทุกชนิด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะออกดอก เมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผล ภายในผลจะมีเมล็ดอยู่ข้างใน เมื่อเรานำเมล็ดไปปลูก หรือเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา จากนั้นต้นอ่อนจะเจริญเติบโตจนเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ สามารถออกดอกออกผลได้ต่อไป การเปลี่ยนแปลงของพืชดังกล่าว เรียกว่า วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะครับ
ต่อมานะคะเด็กๆวัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดนะคะก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆคลึงกันนะคะบางชนิดเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่สั้นๆนะคะเช่นข้าวโพดนะคะถั่วลิสงพริกมะเขือเทศเป็นต้นนะคะแต่พืชบางชนิดเนี่ยก็จะมีวัฏจักรชีวิตของพืชเนี่ย ที่มีระยะยาวนะคะเช่นมะม่วงขนุนแอปเปิลนะคะซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆคลึงกันนะคะเด็กๆ เริ่มกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเมื่อเรามีเมล็ดนะคะเมล็ดเนี่ยนำไปปลูกนะคะจนมีสภาวะที่เหมาะสมนะคะ ก็จะมีการงอกเจริญเติบโตขึ้นเป็นต้นใหม่นะคะ ขั้นที่2นะคะเมื่อเมล็ดเริ่มงอกนะคะต้นอ่อนก็จะมีรากนะคะแล้วก็ดูดน้ำด้านในนะคะมีลำต้นเล็กๆเริ่มโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะและมีใบเริ่มสร้างอาหารเองได้ค่ะ ขั้นที่3นะคะเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะคะต้นพืชก็จะเริ่มออกดอกซึ่งดอกจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ และขั้นที่4นะคะเมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์นะคะก็จะออกเป็นผลนะคะซึ่งผลก็จะมีเมล็ดอยู่ภายในนะคะแล้วก็จะมี เมื่อกลายเป็นเมล็ดแล้วนะคะเมล็ดไปตกอยู่ที่สภาวะที่เหมาะสมนะคะก็จะหมุนเวียนนะคะเกิดใหม่ไปเรื่อยๆนะคะเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอกนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะเด็กๆพืชใบเลี้ยงเดี่ยวคืออะไรก็คือพืชที่มีเส้นขนานนะคะเป็นเส้นการลำเลียงของ ใบนะคะที่อยู่ในลักษณะของขนานกันนะคะเรียกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะเช่นคุณครูนำมาก็คือต้นมะพร้าวนะคะซึ่งวัฏจักรชีวิตของต้นมะพร้าวเนี่ยก็คือจะมีวงจรชีวิตนะคะวัฏจักรอยู่ประมาณ 4-6 ปีนะคะเมื่อต้นมะพร้าวเจริญเติบโตเต็มที่นะคะก็จะออกดอกนะคะเมื่อออกดอกแล้วนะคะก็จะกลายเป็นเมล็ดและผลนะคะ เมื่อ เมล็ดนะคะและผลของมะพร้าวนะคะได้รับอาหารและน้ำเพียงพอนะคะอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะงอกเป็นต้นอ่อนนะคะเมื่อต้นอ่อนมีการเจริญเติบโตนะคะได้รับน้ำอาหารและก็แสงแดดที่เหมาะสมแล้วก็เพียงพอก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นมะพร้าวที่เต็มวัยนะคะแล้วก็จะออกดอก สร้างเมล็ดผลหมุนเวียนอยู่แบบนี้นะคะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของดอกนะคะพืชใบเลี้ยงคู่นะคะเด็กๆพืชใบเลี้ยงคู่นี่คืออะไรก็คือพืชที่มีเส้นลำเลียงของอาหารของพืชอยู่ที่ใบนะคะเป็นลักษณะ แยกออกจากกันเป็นร่างแหนะคะเช่นคุณครูนำมาให้ดูก็คือต้นมะม่วงนะคะก็จะมีวงจรชีวิตอยู่ประมาณ 4-6 ปีนะคะเมื่อต้นมะม่วงเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่นะคะก็จะออกดอกนะคะ ออกดอกกลายเป็นผลนะคะซึ่งในผลเนี่ยก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะเมื่อเมล็ดของต้นมะม่วงเนี่ยได้รับ น้ำและก็อาหารและธาตุที่เพียงพอนะคะในอุณหภูมิที่เหมาะสม ก็จะเกิดงอกใหม่กลายเป็นต้นอ่อนนะคะเมื่อต้นอ่อนได้รับแสงแดดธาตุอาหารน้ำเพียงพอก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นมะม่วงที่โตเต็มวัยนะคะแล้วก็จะมีวัฏจักรวนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ